สวัสดีครับ วันนี้พอลงรูปของ Secret Invasion ลงไปในเพจแล้วเนี่ย ก็อ่านคอมเมนต์ไปพร้อมกับดูรูปแล้วก็คิดไปคิดมาก็ปรากฏว่า คิดว่าตัวเองตีพล็อตของ Secret Invasion ได้ละ อย่างน้อยก็คือพล็อตตอนเริ่มเรื่องเนี่ย คือจากบทความที่เราอ่านมา พวก Skrull เนี่ยแยกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายของทารอสที่ทำงานให้กับ Fury แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งคือ Gravik ที่แยกไปเป็นพวกต่อต้าน คือในบทความของ Vanity Fair เนี่ยเขียนว่าพวก Gravik เนี่ยออกไป เพราะว่าเขาไม่พอใจที่ Fury และ Talos เนี่ยสัญญาว่าจะทำอะไรสักอย่างให้ แต่ว่ารอมานานแล้วคือตั้งแต่กัปตันมาเวลจนถึง Secret Invasion เนี่ยมันก็เกือบ สามสิบ ปีแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เป็นผลสักที เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแยกตัวออกไป แล้วก็ใช้ความรุนแรงเพื่อได้ของที่ต้องการมาคำถามคือนั่นคืออะไร ก็จากที่เราเดาไว้เนี่ยก็คือ พวกสครัลที่แยกออกไปอยู่กราวิกต้องการที่จะมีบ้านอยู่ โดยที่เขายังไม่สามารถเปิดเผยตัวเองได้ตราบใดก็ตามที่อยู่บนโลกเนี่ยก็คือต้องปลอมตัวเป็นคนใช่ไหมแต่ด้วยการที่พวกสครัลเนี่ยมีความทนทานต่อรังสีนิวเคลียร์เยอะขึ้นเนี่ย พวกเขาก็จะหลบไปอยู่ที่แบบยกตัวอย่างอ่ะเมืองเชอร์โนบิลก็แล้วกันที่เคยมีโรงงานไฟฟ้าระเบิด แล้วก็ยังมีรังสียังคงอยู่เนี่ย ด้วยความที่ตัวของเขาทนกัมมันตภาพรังสีได้นาน เขาก็จะไปอาศัยอยู่ที่นั้นได้ แล้วก็จะไม่มีคนมารบกวนใช่ไหมเพราะฉะนั้นคิดว่าใน Secret Invasion เนี่ย แผนของพวก Skrull เนี่ย คือต้องการที่จะแทรกตัวเข้าไปในรัฐบาลไปก่อการร้ายไปทำอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ประเทศต่างๆในโลกเนี่ย สร้างสงครามขึ้นมาต่อสู้กัน เสร็จแล้วพวกเขาเนี่ยก็จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ แล้วก็จะเกิดแผ่นดินส่วนใหญ่ของโลกเลยเนี่ย ที่โดนกัมมันตภาพรังสีที่คนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้แล้วเนี่ย และนั่นก็คือสถานที่ที่พวกสครัลของกราวิกจะสามารถไปอยู่ได้แล้วไม่ต้องซ่อนตัว เพราะว่าคนเข้าไปอยู่ไม่ได้แล้วเพราะมีรังสีใช่ไหมแต่พวกสครัลอยู่ได้สบายๆ คิดว่านี่คือพล็อตเริ่มต้นของ Secret Invasion แหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอตอนซีรีส์ฉายแล้วจะถูกไหม